น้ำน้ำนะพอแล้ว พอเสร็จจะเสร็จจ้ะ
เมียพ่อหมอห่วงสวยน่าดูเลย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม กระโถนเลยกระโถนกระโถน สัจจะ
ดูแลพ่อหมอดีเนอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
หมอไม่สบายหรือเปล่า
น้ำน้ำขอน้ำด้วยน้ำ
เป็นผัวเมียกันก็รักกันดีเงี้ยน่าชื่นใจ
เออเมียดีก็อย่างนี้ครับ
เมียดีปฏิบัติดีนะพ่อหมอ
อาจจะขออัญเชิญ เอาน้ำน้ำไอ้กระโถนกระโถนกระโถนมา กระโถน กระโถน เออ เฮ้ย ข้าจะขออัญเชิญเทพยดาเทวดาทุกวิมานโลกมาประชุมนะเบื้อง น้ำน้ำน้ำมาน้ำน้ำ ไอ้ไร
นะพี่จ๋า
แดงตาเหล่เข้าไปแล้วเนี่ย
แล้วพี่จะกินทะเลทำไมมันกินไม่ได้นะ
เห็นใครๆพูดว่าน้ำเขียว
ก็ไม่ให้กินแล้วพี่กินได้ยังไงอะจ๊ะ
ก็มึงต้องผิดอ่ะ
หนูนะหนู
เดี๋ยวปัดเข่าคู่
เขาคู่ยังไง ไอ้นี่โชว์ประสิทธิภาพเอวเยอะ นี่เมียพ่อหมอไปไปเจอกันที่ไหนนะครับ
ประวัติมันยาว
นอน เหรอ เอาล่ะได้เชิญชุมนุมเทวดามาแล้ว พ่อหมอ ก็จะขอ เอ่อ เล่าถึงพระคุณแม่ เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้พระคุณแม่ปฏิสนธิ
เหมือนพ่อหมอจะลืมนะ
ไม่ได้เล่นนานนะ
อ๋อครับครับ
เป็นการแหล่ปฏิสนธิเออแหล่ปฏิสนธิใจให้แล้ววันนี้แหละ
พ่อหมอเป็นไรอ่ะ
กูแต่ดีใจว่ามันจำได้ ก็ขอแหล่ปฏิสนธิให้กับพระนางฟังนะจ๊ะ สีสี อะ
อะไร
อะไร
พี่เอาอะไรจ๊ะ
เปล่าพี่จะแหล่จ้ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สี สี
จ๋าจ๋าเอาอะไรจ๊ะบอกมาสิพี่เอาอะไร
โอ้ ไม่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 ใช่อย่างนั้นไงครับไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ก็พี่สีสีจริงไหมจ๊ะ
ไม่เออเออไม่ใช่ไม่ใช่จะร้องแหล่นี่แน่เนี่ย สี สี ไปไม่ได้ อืมจะตีเลย
พ่อหมอใจเย็นพ่อหมอ
ไม่ทางทำไมล่ะพวก
เวลาอยู่บ้านพอพี่จะเตะหนูหนูทำเงี้ยพี่ไม่เตะหนูเลย
แม่
พี่ไม่เตะเลยพี่แทง
แทงแทงอะไรอ่ะ
มีดไงมีด
อ๋อ
ถึงก็ต้องแทงกันเลยเหรอ
เกือบตาย เกือบตาย
ดีนะมันแก้เป็นมีดถ้าคิดเนี่ยกูทะลึ่งใจห่าเลย
เดี๋ยวว่าแต่มึงเลยกูก็คิด
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะแหล่จ้ะ
อ่า
เออพี่ไม่เรียกสีหรอก
ไหนอ่ะ
พี่ไม่ได้เรียกสีถ้าเกิดพี่จะเรียกสีนี่นะพี่เรียกอีสี
อาจารย์พี่ ป้าเลยจ้าเข้าใจแล้ว อุ้ยเหงื่อเต็มเลยพี่
จ้ะ เนี่ยเมียมันดีเมียมีเมียดีเนี่ยก็เป็นสีแก่ตัว
หายากนะ เมียปฏิบัติเนี้ยโอ้
จ้ะ โอ้ กูเป็นจริงๆ
น่าชื่นใจ มีเมียอย่างนี้นะ
พอพอแล้วจ้ะเมียจ๋า แค่นี้ผัวก็รักเมียมากพอแล้ว
ออกมาดูแล
ไม่เป็นไรจ้ะเมียนั่งสวยเฉยๆเลย เดี๋ยวผัวเช็ดเอง เฮ้ย สีที่มือไม่เคยห่าง เดี๋ยวพี่เช็ดเองจ้ะ แหม วาย อะไรอ่ะ
โซฟีแบบกระชับ
ถึงว่า ใช้แล้วเหงื่อไม่ไหลย้อนกลับ
เขาของเขาดีจริงๆนะมีปีกด้วยบินได้ด้วย
เฮ้ยเล่นไวหน่อยสงสารใบสีหัว
เออฉันไม่สงสัยเลย
เหงื่อไหล
ไม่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 ครับไม่ครับ
ฉันไม่สงสัยเลยจ้ะทำไมขอบตาพ่อหมอถึงได้ช้ำขนาดนี้
ทำไมจ้า
ก็เพราะได้โซฟีแบบกระชับนี่เอง
อย่าว่าเมียหมอ ฉันขอนะจ๊ะ
ไม่ได้ว่าจะชื่นชม
นี่กูเป็นจริงๆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวหมอไม่ต้องแล้วเดี๋ยวหมอจะแหล่ให้ฟังนะเป็นการแหล่ปฏิสนธิเจ้าก็แม่นาคเนี่ยเขาอุ้มท้องมาเนี่ย ลำบากยากเย็นขนาดไหน โอ้ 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 เออ พ่อแม่ตั้งท้องได้สองสามเดือนนะเวลาก็เคลื่อนแต่ก็ยังไม่คลอดจะกิน อะไรก็กินไม่ได้ตลอดตัวลูกที่หลอดคลอดมา พิการเวลา จะนั่งก็ยังขัด ยังเขินเวลาจะลุกนะจะเดินก็เดินไม่ไหว มันเสียวมันแสบมัน
แหมเคยเห็นแต่เล่นลูกคอไอ้นี่เล่นลิ้น เออพ่อหมอนี่ร้ายกาจจริง
อ่ะ มันเสียวมันแสบมันเปลวเปลวอยู่ข้างใน กรีดทำไม
นี่อ่ะ
อย่ามากอดมากเดี๋ยวแฟนคลับคิดเข้าใจผิด
อย่าทำลิ้นอย่างนี้ดิ
ทำไมจ้า
คิดถึงตาชูบา
กูว่ากูว่าแม่งบ้าทั้งคู่อ่ะ
มันเสียวมันแสบมันแปรแปรอยู่ข้างใน
นี่อยู่กันได้เลย
จะทำอะไร ระวังให้ดีต้องอดทั้งเปรี้ยวอดทั้งมันนะอดทั้งหวานนะอดทั้งเผ็ดพ่อเขาอยากจะ เมียจ๋าอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวหมอไม่มีกระจายทำทั้งขวัญนะ
หาของไม่เจอ
ไม่ไปไหนจ้าหัวคืนแล้ว
ดีมาก
อืม มันจะทำ
ต้องอดทั้งเปรี้ยวนะอดทั้งมันนะอดทั้งหวานนะอดทั้งเผ็ดอดแม้กระทั่งกินแกงเป็ด
โอ้ย
ก็ทนเพื่อลูกจะทำอะไรก็ควรทำให้ถูกเพราะว่าลูกน้อยอยู่ในท้องเรา
มันไปของมันได้เลย
เออเออเออจ้าเออเออเออจ้าเออเออเออ
เฮ้ย
เอาแล้วแล้วอีอะไรใต้ผิดเพลงแล้ว มันผิดเพลงนะแล้วจบเลย
มึงเริ่มให้กูเอง
เอาล่ะเป็นการแหล่ที่ว่าแม่นางนั้นทุกข์ทรมานแค่ไหนเมื่อตอนที่ตั้งท้องลูกน้อยต่อไป เป็นเวลาเก้าเดือนที่แม่อุ้มท้องมาจะต้องคลอดบุตรในวันนี้ พระนาคจ๋า พระนาคจงฟังให้ดี หมอจะพร่ำพรรณนาต่อไปนี
พ่อหม้อเสียงเป็นอะไรอ่ะ
เป็นจริงแน่เลยกู สีจ๋า เดี๋ยวหมอจะทำการคลอด คลอดบุตรแล้ว
จ้าพี่จ๋า
เดี๋ยวสีช่วยช่วยร้องร้องเจ็บท้องได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ ได้จ้ะ
แสดงเป็นแม่ จะคลอดลูก จ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อ๋อ
พอหมอใจเย็นทำขวัญให้เสร็จก่อนไอ้ไอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงไปทำอะไรให้กูติดขนาดนี้
มันจำไม่ได้ชุลมุนมาก มันมีหลายอย่างที่ติดใจ
หนูจ๋า
จ้า
พร้อมยังอ่ะ เดี๋ยวจะทำการเอ่อ <coughs> ร้องคลอดบุตรให้ฟัง เอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ
คลอดลูก
อายเขาไหมเนี่ยหนู
คลอดลูกไม่อายนะ
ทำไมอ่ะทำไมทำงี้อ่ะจ๊ะ
คนคนคลอดลูกเขาต้องอ้ากว้างๆเชิงกรานมันจะได้เปิด
แต่อุบนิดเดียวพอใจเออ
ช่องคลอดมันจะได้ขยายตัว
เออ ไม่จะหันให้คนดูเลยหันมาให้พี่ดีกว่า
พ่อหมอ
ฮะ
มึงนี่เริ่มจังไรแล้วดิเอาขวัญให้เสร็จกับไอ้นี่ใจเย็นดิ
เอาไปอ้าคนดูนะพระก็อยู่ตรงนู้น
อ๋อ
หันมาทางพี่หันมาทางพี่
ตรงนั้นคนเยอะตรงนี้คนเดียว
อ่า
เออ
แม่ไอ้นี่เนี่ยอาลูกเบาลูกเบา
แม่มึงนี่มันทำนิสัยเหมือนจริง
พูดปากเลยมึง
ไอ้นี่จะบ้านะ
นี่เจ้าภาพอยู่นี่
อ่าอ่า
ไอ้ยา ไอ้ พอ ลมเหนือ พัดลง
เฮ้ยอีจ๊ะมาไหมเนี่ย
ท้องเริ่มเจ็บ พอลมเหนือ พัดลง พอ
พ่อนาคอยู่นี่จ้ะหมอ
หนุนหลัง หนุนหลัง
ปวดไปถึงกระเบนเหน็บเจ็บจริงเออเจ้า เอา น้องน้องน้อง แม่เจ้าภาพเจ้าภาพจ๋า
อะไรจ้าอะไรจ้าหมอ
หมอขอหยุดการทำขวัญไว้เพียงเท่านี้
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
หยุดแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ทำไมอ่ะ
จะล่อเมียแป๊บ
ตายแล้ว
สี่อย่าทำอย่างนี้สิจ๊ะ
ทำไมอะ
เออหัวพี่นี่ไม่ได้อยู่กับพ่อนาคเลยอะ
มาทำงานทำงานคิดอะไรฟุ้งซ่านไม่คิดทำงาน ต้องทำงานทำงาน
พี่พี่ขอพี่
ขอ
โอ้
สิเมื่อวาน
ไอ้นี่ไอ้นี่ต้องใส่อยากจัดแล้วเนี่ย
สีเปล่าจะไปหยิบของ
เออเอาเอาแว่นเวียนเทียนมาดีกว่า
อะไร
แว่นเวียนเทียนมีไหมเอามาป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออพ่อหมออยากจะรู้ว่าพ่อหมอไปเจอเมียเมียเมียหมอที่ไหนเนี่ย
เนี่ยมันกำลังคุยขยะอย่างนี้เลยครับ เนี่ยอย่างนี้เลยครับกำลังอย่างนี้เลยครับผมได้เป็นเมียเลยครับ
พี่ชอบโกหกเขา
ทำไม
กูเป็นกะหรี่ต่างหาก
อ้าว
อ้าวทำไมล่ะอีซี่
หนูไม่ชอบโกหกพี่พี่ก็บอกพี่พี่ไปเที่ยวกะหรี่มา
แม่ กูเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย
เออพ่อหมอไวๆหน่อยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพี่แล้วพี่ พี่จะเอาแว่นสายตาหรือจะแว่นกันแดดอ่ะ
แว่นเวียนเทียนแว่นสายตาบ้านมึงดิเอามาทำไมเนาะ
นึกว่าแว่นจะใส่อ่าน
เหลือพ่อนาคด้วยมีอะไรแบ่งๆกัน โอ้โหเทียนหรือประทัด อ่ะไม่ไม่จุดไฟซะหน่อยละอ่ะเปิดไฟสีเลยจะเปิดไฟสีเลย
โอ้ยเลยครับพี่น้องเราดูไปสิ
เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้ว
โอ้โห คนเล็กคนเล็ก
ไปสีไว้นานจัดเหม็นหืนเลย
เออไปไปจุดมา
เดี๋ยวเอาไปแท็ก
เออ ได้เลิก เบิกไปสี เออ